สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2562 จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดควบคู่กันได้นะคะ ถ้าใครรู้ลัคนาของตัวเองก็สามารถดูควบคู่ได้ เพื่อจะได้เปรียบเทียบว่าแบบไหนที่ตรงกับคุณมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าการทำนายเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั่วไป อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ก็หวังว่าการทำนายของแม่หมออาจจะเป็นแนวทางหรือว่าวิทยาทานในการดำเนินชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ยังไงก็อย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าการทำนายนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องทั่วไป ทั้งคนโสดที่มีคนคุย คนมีคู่มีครอบครัว แล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่3นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์กำลังใจต่างๆ คำคอมเมนต์ต่างๆ คำติชมและคำแนะนำถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมให้แม่หมอทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้ ชาวราศีมีน ความรักของคุณนั้นจะดีจะร้ายอย่างไร เราก็มาดูภาพไพ่ซิว่าคุณได้ไพ่พื้นฐานอะไรบ้างนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้3ดาบ 1ถ้วย 3ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย 5ดาบ 2เหรียญ 6ดาบ 4ไม้เท้า 4ดาบ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้ไพ่จัดเมนต์มองจากภาพไพ่แล้วความรักของคุณโดยทั่วไปนะ ชาวราศีมีน ในหลายๆคนนะคะ เลือกที่ยังจะรอคอยคนรักเก่าให้กลับมานะ ถึงแม้ว่าเขาคนนั้น จะทำให้คุณเจ็บแค่ไหน คุณก็ยังให้อภัยและก็ยังรอคอยเขาอยู่เสมอนะคะ เขาจะทอดทิ้งคุณไปอย่างไร เขาจะทิ้งคุณไปแบบไม่ใยดีอย่างไร คุณก็ยังรักเขาอยู่เสมอ และพร้อมที่จะให้อภัย แต่คุณก็ยังรักแล้วก็เหมือนกับว่ายังรอคอยเขาด้วยความห่วงใย เพราะว่าจากภาพไพ่ คุณถูกเขาทำร้ายจิตใจนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนนั้นสามดาบขึ้น เขาเทเขาทอดทิ้งคุณไปอย่างไม่ใยดี แต่คุณก็ยังที่คิดที่จะรอคอยเขาให้กลับมา ดูเอาเหอะ คุณรักเขาแค่ไหน แล้วเขาล่ะเห็นใจคุณหรือเปล่า เราก็มาดูกันซิว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม ในเมื่อคุณรอคอยเขาสำหรับในหลายๆคนนะ รักยังไงก็ยังให้อภัยเสมอ คุณก็ยังหยุดอยู่กับตัวเอง ยังนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เหมือนกับรักษาพักจิตใจอยู่ในช่วงนี้สี่ดาบ และเขาคนนั้นก็อาจจะมีโอกาสกลับมานะคะ เพราะว่า6ดาบหมายถึงเหมือนกับว่าเขาอาจจะไปแล้ว แล้วก็จะรีเทิร์นกลับมา และอีกอย่างหนึ่งก็มีจัดเมนต์ขึ้นเหมือนกับว่าคำตอบที่คุณรอคอยนั้นอยากให้เขากลับมามีโอกาสนะคะเหมือนกับว่าคุณและเขายังมีความผูกพันแล้วก็ยังมีบุญมีวาสนาต่อกันที่ยังพัวพันกันอยู่คือสองเหรียญ เหมือนกับว่ายังไงก็ยังหนีไม่พ้นตัดกันไม่ขาดยังไงก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะเป็นไปตามวัฏจักรของชีวิตที่เหมือนกับชีวิตแต่ละคนนั้น มีทั้งบุญทั้งกรรมที่ทำร่วมกันมานะคะก็มีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์ที่ดีกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับหลายๆคนที่ยังรอคอยคนรักเก่าให้กลับมามีโอกาสนะถ้าเขากลับมาครั้งนี้ก็ขอให้รักษาความรักครั้งนี้เข้าไว้แล้วก็ขอให้ทนุถนอมน้ำใจกันให้มากๆนะคะ และอีกหลายๆคนก็เหมือนกับว่าปล่อยเขาไปเราอยู่คนเดียวได้ไม่มีปัญหาและอีกอย่างในหลายๆคนก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเก่าแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองกับคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะยังไงก็เหมือนว่า สำหรับบางคนนะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้คุณจะอาจจะได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจแล้วก็เขาก็มีความจริงใจให้กับคุณนะเพราะว่าความรักนั้น ไม่ได้หมดไป แต่มันยังมีใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะเพียงแค่ว่าคุณต้องเปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเองอย่าเพิ่งคิดมากเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่มีอะไรที่แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งแม่หมอก็จะบอกว่าความรักนั้น อย่าคาดหวังเอาไว้สูง เพราะว่าในทุกๆวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเกี่ยวกับชีวิตนะคะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้และมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันในหลายๆอย่าง ในทุกวันนี้ควรทำใจเป็นกลางนะคะเกี่ยวกับความรัก ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกับสำหรับคนหลายๆคนนะคะส่วนสำหรับคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่ถูกใจแน่นอนแล้วก็มีความจริงใจด้วยเข้ามามอบความรักเพราะว่าคุณได้อัศวินถือถ้วยนะมีความรักเข้ามาและมีโอกาสที่ได้เฉลิมฉลอง มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแล้วก็มีความรักที่ยืนยาวนะคะถือว่าโชคดีมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่า ความหวังความฝันของคุณนั้นเป็นจริงนะสำหรับคนโสดนะ ยังไงก็ขอให้เปิดใจให้กว้างๆนะคะสำหรับความรัก อันนี้เราก็มาดูซิว่าคนที่เป็นโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันมานานแล้วหรือไปไปมามาแต่สถานะยังอยู่เป็นคนโสดอยู่ส่วนคนและคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่3นะว่าความรักนั้นจะเป็นเช่นไรเราก็มาดูกันซิเจาะลึกเลยทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกและก็ความสัมพันธ์ มาดูเริ่มต้นจากคนโสดที่มีคนคุยว่าเป็นเช่นไรตัวตนของคุณนั้นได้6ถ้วย ตัวตนของคนโสดอยู่ในช่วงความรักยังหวาน เหมือนกับว่าในช่วงนี้ยังมีความหวานซึ้งมีความลึกซึ้งผูกพันแต่ไพ่ใบนี้สำหรับบางคนนะคะก็อาจหมายถึงคนรักเก่าการกลับมาการ return กันอีกครั้งหรือเป็นความรักแบบเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่เป็นแฟนก็ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นความรักที่ผูกพัน เป็นความรักแบบสดใส แล้วก็มีความหวานซึ้ง ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ค่อนข้างดีนะมีแต่คนอยากได้ภาพไพ่ใบนี้ถือว่าตัวตนของคุณตอนนี้มีความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไรเขาได้6ดาบไพ่พื้นฐานก็ได้6ดาบนะคะตัวตนของคนรักคุณลักษณะแบบไปไปมามาไม่ได้อยู่กับที่นะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีปัญหาที่ต้องสะสางอยู่ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณล่ะเป็นเช่นไรคุณได้ Judgment ไพ่พื้นฐานก็ได้ Judgment นะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจของคุณจดจ่อรอฟังข่าวหรือยังรอคำตอบที่ชัดเจนอยู่หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังค้างคาในความรู้สึกของคุณอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณนั้น4ดาบไพ่พื้นฐานก็ได้4ดาบ ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ เขามีจิตใจที่ในช่วงนี้ยังเงียบๆนะ เขารู้สึก เฉยชาไม่ได้ยินดียินร้ายแล้วก็ไม่ต้องการรับรู้อะไรทั้งสิ้นในช่วงนี้อยากอยู่กับตัวเองมากกว่าเขาก็เลยเหมือนกับว่าขอถอยห่างออกจากความวุ่นวายขออยู่แบบมีส่วนตัวแล้วก็มีขอบเขตที่เป็นของตัวเองนะ ส่วนความสัมพันธ์ของคุณนั้นได้ The Lover ความสัมพันธ์ของคุณ ในช่วงนี้เหมือนกับว่า คุณก็รักเขานะแต่บางครั้งก็อดน้อยใจไม่ได้ว่าเขานั้นไม่สนใจคุณเลย ในภาพไพ่คุณกำลังงอนเขาอยู่อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆคอยปลอบใจคุณลักษณะภาพไพ่นะคะเหมือนอีกคนนึงทำหน้าง้ำหน้างอแล้วก็อีกคนนึงกำลังอยู่ใกล้ๆปลอบใจอยู่เหมือนกับว่าคุณน้อยใจเขาอะ งอนเขาอะเพราะว่าเขามีความห่างเหินไปจากคุณคุณก็เลยเหมือนกับว่าน้อยอกน้อยใจแล้วก็ค่อนข้างขี้งอนอยากให้เขาเอาใจคุณมากๆส่วนความสัมพันธ์ของเขาล่ะเป็นเช่นไรได้2เหรียญไพ่พื้นฐานก็ได้2เหรียญ ความสัมพันธ์ของเขา ความสัมพันธ์ของคนรักคุณเขาก็กำลังอยู่ในระหว่างทดลองวัดระดับจิตใจอยู่นะว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักเขามีความลังเลหรือยังไม่กล้าตัดสินใจเกี่ยวกับความรักมากนักอยากรอดูไปก่อนเรื่อยๆเหมือนกับว่าความรักครั้งเนี้ยคบกันไปเรื่อยๆก่อนยังไม่อยากตัดสินใจในช่วงนี้ เหมือนยังมีอะไรที่เขายังลังเลสงสัยไม่แน่ใจอยู่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ยังไงก็ถ้ามีอะไรก็ขอให้พูดให้คุยกันนะปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ ควรที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะก็จะเป็นการดีอันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวล่ะความรักจะเป็นเช่นไร เราก็มาดูซิว่าตัวตนของคุณได้อะไรคุณได้2ดาบ ตัวตนของคนมีคู่ มีเรื่องที่คุณต้องพูดต้องคุยกับคู่ของคุณนะ หรือมีอะไรที่จะต้องตกลงกันในช่วงนี้มัน มีความกังวลอยู่ในจิตใจแล้วก็มีสองดาบอ่ะสองจิตสองใจ มีความลังเลใจแล้วก็เริ่มมีอะไรที่ไม่แน่ใจเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักของคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้ ส่วน ตัวตนของ คู่ของคุณได้3เหรียญ ตัวตนของคู่คุณช่วงนี้เขาค่อนข้างเหม่อลอยไม่ค่อยเป็นอันจะทำอะไรเลยแสดงว่าจะต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเข้ามาในความคิดถ้าไม่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินหรือไม่ก็ต้องมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในครอบครัวของคุณดูลักษณะภาพไพ่ มือเขากำลังทำงานอยู่นะแต่สีหน้าและแววตาจิตใจของเขาค่อนข้างเหม่อลอยใจลอยอ่ะเหมือนกับว่ามีอะไรที่ทำให้เขาครุ่นคิดหนักในช่วงนี้ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรคุณได้จัสติก ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจของคุณนั้นคิดเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะเหมือนกับว่าคุณกำลังคิดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอยู่ และอยากจะได้รับความยุติธรรมความเป็นธรรมเกิดขึ้นในความคิดความรู้สึกของคุณเช่นสำหรับบางคนนะคะอาจจะคิด อยากจะหย่า ในช่วงนี้หรือว่ายุติความสัมพันธ์เพราะว่าเหมือนกับว่าความรักนั้นคุณอดทนมานานหรือไม่ก็อยากจะได้รับค่าเลี้ยงดูลูกเต้าหรือต้องตกลงใช้หนี้ใช้สินร่วมกันถ้ามีอันนี้สำหรับบางกรณีเท่านั้นนะคะไม่ได้ว่าจะต้องทุกคนไปแต่จะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาในความคิดความรู้สึกของคุณและจิตใจของคุณในช่วงนี้ ส่วนความคิดความรู้สึกของ คู่ของคุณได้7เหรียญ ความคิดความรู้สึกของคู่คุณ เหมือนกับว่าใจเขาก็เครียดหนักคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเป็นส่วนใหญ่และความรัก ก็อาจจะกลายเป็นความสูญเปล่าเหมือนกับว่ามีเรื่องให้เขาทุกข์ใจ ในขณะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณล่ะเป็นเช่นไรคุณได้9ถ้วยความสัมพันธ์ของคุณคุณมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นี้และเหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีความสุขที่แท้จริงเข้ามาเหมือนกับว่าที่ผ่านมานั้นคุณมีแต่ความอึดอัดอัดอั้นตันใจแล้วก็มีแต่ความอดทนอดกลั้นมานานแสนนาน และถึงวันนี้ถึงแม้ว่าจิตใจของคุณจะเงียบเหงาแต่คุณก็พอใจในสิ่งที่คุณเป็นแล้วก็ได้รับความสบายใจอย่างมากมาย ส่วนความสัมพันธ์ของคู่คุณนั้นเป็นเช่นไร เขาได้ The Fool ความสัมพันธ์ของคู่คุณนั้น เขาก็ได้รับอิสรภาพตามที่เขาต้องการอย่างเต็มที่ทำในสิ่งที่เขาต้องการโดยไม่มีใครมาบังคับ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างยอมรับ และมีอิสรภาพซึ่งกันและกัน ภาพไพ่ของคุณนะเหมือนจะดูดีนะคะ เหมือนจะดีเลยล่ะ เหมือนจะไม่มีปัญหานะ แต่แม่หมอมองว่า มีเลสไน ในภาพไพ่แอบแฝงอยู่เกี่ยวกับความรักและก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังไงถ้าใครอยู่ในสถานการณ์แบบ ไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หรือว่ารอคอยคำตอบอะไรก็แล้วแต่ขอให้ใจเย็นๆนะคะ มีสติให้มากๆนะคะ ตัดสินใจดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ ให้คิดถึงลูก คิดถึงเต้ามากๆ คิดถึงความรักที่เคยผ่านมานะคะ ยังไงก็อดทนสู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก กรณีพิเศษสำหรับมือที่3นะว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไร แต่คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ อย่าได้คิดมาก ตัวตนของแฟนคุณได้4ถ้วย ตัวตนของแฟนคุณนั้นเบื่ออะไรได้ง่ายๆ เดาใจและอารมณ์ได้ยาก ใครอยู่ใกล้ก็ค่อนข้างลำบากใจในช่วงนี้ เขาค่อนข้างเอาใจยากและค่อนข้างหงุดหงิดบ่อยๆ ส่วนตัวตนของคู่กรณีมือที่3ได้พระราชินีถือดาบ ตัวตนของคู่กรณีมือที่3เขาก็เก็บอารมณ์ความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ต้องมาเป็นที่รองรับอารมณ์ของแฟนคุณ ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณได้3เหรียญ ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณใจเขานั้นยังมีคนอื่นอยู่ในความรู้สึก หรือยังมีความผูกพันกับคนรักเก่าที่ยังตัดไม่ขาด แต่ลักษณะต้องมีบุคคลที่3เข้ามาแน่นอนในความคิดความรู้สึก ในจิตใจของเขา แฟนคุณขณะนี้ เพราะว่าได้3เหรียญเหมือนคน3คน ส่วน ความคิดความรู้สึกของ คู่กรณีคุณได้เมจิกเชียน ความคิดความรู้สึกของ คู่กรณีคุณ เหมือนกับว่าใจเขานั้นรู้เท่าทันความคิดของแฟนคุณทุกอย่าง แต่อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือว่าจะแสดงออกมาหรือไม่เท่านั้น หรือจะเก็บเอาไว้ในใจเงียบๆ สังเกตดูภาพไพ่นะคะ เมจิกเชียนถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีนะ แล้วก็ในภาพไพ่ จะมีลิงแอบอยู่ด้านหลัง ลิงนั้นก็หมายถึงความฉลาดรอบรู้เท่าทันคน ไม่มีใครสามารถโกหกหลอกลวงเขาได้นะคะ เขารู้เท่าทันเท่านั้น แต่เขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง ส่วนความสัมพันธ์ของแฟนคุณนั้นได้8ไม้เท้า ความสัมพันธ์ของแฟนคุณเหมือนจะราบรื่นแต่สิ่งที่เขาทำนั้นกลับกลายเป็นว่าเขาจะทำร้ายตัวเองนะการกระทำความคิดของเขากลับเป็นต้อง เหมือนเป็นดาบที่ต้องมาทิ่มแทงตัวเขาเองลักษณะภาพไพ่เหมือนจะดีนะคะแต่สังเกตดีๆนะ เป็นรูปของคนกำลัง เงื้อดาบที่จะทิ่มแทงตัวเองอะ ภาพไพ่เหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะมีความ ที่คล้ายๆว่า มีความเจ็บปวดแอบแฝงอยู่ เขาก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาโทษตัวเองที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิดจิตใจของเขาเป็นคนผิดแต่เพียงผู้เดียวเขาก็ถือว่า ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวโดยที่ ไม่โทษใครแต่โทษตัวเอง ส่วนความสัมพันธ์ของ คู่กรณีคุณมือที่3ได้2ถ้วยความสัมพันธ์ของคู่กรณีคุณถึงแม้ว่าแฟนคุณจะเป็นอย่างไรก็ยังรักเขาไม่เสื่อมคลาย ถึงแม้ว่าเขาจะร้ายแค่ไหนก็ยังรักเหมือนเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเท่านั้น เพราะว่าไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทาง แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการตัดสินใจและก็เลือกชีวิตเลือกความรักและก็ทางเดินของคุณเองนะคะยังไงการทำนายของแม่หมอก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคนเลยนะคะอย่างน้อยก็นำไปเป็นข้อคิดและก็แนวทางปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็มีความ สมหวังในความรักเข้ามานะคะถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ